อธิบายตรงนี้ก่อน ค่าแนะนำจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนค่าตำแหน่งจะเป็นสีเหลืองนะคะ ระดับหก แนะนำสมาชิกระดับหกเข้ามา ระดับหกด้านล่าง ทำการแจ้งงานเบี้ย ห้าหมื่น บาท ระดับหกข้างบน จะได้ค่าแนะนำกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อ่าเห็นไหมได้เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะระดับเขาชนกันนะคะ เขาก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แนะนำติดตัวคิดเป็น ต่อมาค่าตำแหน่งเขาไม่ได้นะคะ เพราะระดับเท่ากัน ตัวอย่างต่อมาเป็น ระดับหกแนะนำระดับหกเช่นเดิมเบี้ย ห้าพัน ก็ได้เหมือนกันค่ะ คือได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะแนะนำติดตัวเข้ามาคิดเป็น ค่าตำแหน่งไม่ได้เช่นกัน เพราะระดับเท่ากัน ระดับหกสามารถแนะนำระดับห้าเข้ามาได้ไหม สามารถแนะนำได้นะคะ เพราะว่าระดับหกเขาสามารถไปรู้จักกับคนที่อาจจะมีใบอนุญาตนายหน้าอยู่แล้วนะคะ เขาทำการปรับระดับขึ้นมาอย่างเนี้ยเท่ากับว่าคนที่เราแนะนำเข้ามาเขาระดับแซงเราไป นะคะ ถามว่าถ้าระดับห้าที่เราแนะนำเข้ามาติดตัวคนนี้เขาแจ้งงานเบี้ยสองหมื่น ระดับหกจะได้ค่าแนะนำไหมคะ ระดับหกคนนี้นะ ก็ได้ค่าแนะนำไหม ระดับหกคนนี้แนะนำคนที่อยู่ระดับสูงกว่าเข้ามาจะได้ค่าแนะนำหรือไม่ เฉลยนะคะ เฉลยเนาะ ได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเบี้ยสองร้อยนะคะ ค่าตำแหน่งได้ไหม ค่าตำแหน่งไม่ได้นะคะ ค่าตำแหน่งไม่ได้เพราะระดับคนที่เราแนะนำเข้ามาเขาระดับสูงกว่าเราก็ถือว่าเป็นการแยกงานไปแล้วนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันเลยแนะนำระดับห้าเข้ามาระดับห้าใช้งานเบี้ยหนึ่งหมื่นเราจะได้แค่ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าตำแหน่งไม่ได้เช่นกันนะคะ จากสไลด์หน้านี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ว่าเราแนะนำ คนที่เราแนะนำเข้ามาติดตัวเนี่ยจะระดับต่ำกว่า สูงกว่าหรือเท่ากับเรา ถ้าลูกทีมที่เราแนะนำติดตัวเขาแจ้งงาน เราจะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ติดตัวจากการที่เขาแจ้งงานทุกครั้ง นะคะแต่เราต้องแนะนำติดตัวนะ